ว่าใส่เส้นมาหน่อยๆกับยุ่มไปกับหลายอยู่ได้แหละค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีจ้า มาพบกับตุ๊กคือเก้าค่ะทุกคนค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะมือนี้ตุ๊กพาพี่น้องมากินตำตีนไก่ค่ะพี่น้องค่ะ จัดมาแบบเผ็ดๆแซ่บๆคือเก้าค่ะ มาแซ่บนัวนำกันเลยค่ะทุกคน ดูตีนไก่ค่ะ เปื่อยๆค่ะทุกคนค่ะ น้ำตำเป็นดำเข้มข้น อืม แซ่บนัวค่ะ ใส่ผักกันจองมานำค่ะทุกคนค่ะ ใส่ขนมจีนมาด้วยนิดนึงค่ะ ไม่เยอะ อืม ก๋วยเจี๊ยบ ใส่ผักพายมานำค่ะทุกคนค่ะ ผักพาย มาค่ะมุมคำใหญ่ๆนำกันค่ะทุกคนค่ะ ตีนไก่มันๆกรุบๆค่ะ ว่าใส่เส้นมาหน่อยๆก็ยุ่มไปก็หลายอยู่ได้แหละค่ะทุกคนค่ะ ก็เจ็บบานแบบแสบค่ะ ตีนไก่ อืม ถ้าตีนไก่แบบแซ่บๆค่ะทุกคนค่ะ เออเพิ่นมีดอกนำเลยพี่น้อง หืม ผักอะไรเนี่ยผักอะไรยังนะบอกไปเดี๋ยวนะผักพายเออก็ <laughs> มือใหม่ออนค่ะทุกคนค่ะ ผักพายมีดอกด้วย อืมทุกคน สีแบบเข้มข้นคัก เราสิตำตีนไก่ซื่อๆก่อน ขาดเส้นไม่ได้ค่ะพี่น้องคะต้องมีเส้นมากินนะ ใส่ซั่วไปนำกันไปเลย อืม แซ่บอือ ไงหยำไปหยำมา หยำกระดูกไปเลยค่ะอืมคำนี่ อืม แซ่บจัดจ้าน เบิ่งเติมพริกเลยค่ะ ครบรสให้มันนี่ คน มาด้วยค่ะ แทะตีนไก่ ใช้มาลายกระแทะโดนค่ะ ทุกคนค่ะ จัดจานสะใจค่ะค่ะพี่น้องค่ะ พอแล้วค่ะพี่น้องคะแทะตีนไก่เบิดแล้วค่ะ ถ้าเก็บเกี่ยงกว่านี้ก็สิโดนเติมค่ะพี่น้องคะเอาละค่ะจังไดตุ๊กก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจในการให้คลิปให้ตุ๊กน้ำนะคะไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ